เรื่องสั้นเรื่องเล่า เรื่อง คุณแม่ของขาด ครอบครัวของผมมีฐานะดีอยู่ในระดับที่เรียกได้ว่าดีมากเลยทีเดียว แม่ผมอายุแค่สี่สิบต้นๆ การดูแลตัวเองอย่างดีจึงทำให้ท่านยังดูสวยสดเหมือนสาวๆ คุณแม่เป็นคนมีหน้ามีตาในสังคม ในวันธรรมดาไม่ค่อยได้เจอกันเพราะท่านชอบออกงานข้างนอกเป็นประจำ ผมเป็นลูกชายคนเดียว อายุสิบหกเรียนอยู่ชั้นม สี่ กำลังแตกเนื้อหนุ่มอยากรู้อยากเห็น อยากลองสิ่งใหม่ๆรวมถึงเรื่องเพศตรงข้าม ถึงแม้ว่าคุณแม่ไม่ค่อยมีเวลาให้ ผมก็ไม่ได้รู้สึกขาดความอบอุ่นแต่อย่างใด ยิ่งเป็นคุณพ่อด้วยแล้วล่ะก็ไม่ต้องพูดถึง พ่อผมหน้าตาดีและเจ้าชู้มาก ด้วยความรวยแบบคนมีเงินท่านจึงมีบ้านเล็กบ้านน้อย น่าจะมีบ้านเล็กอีกสองหลังไม่นับเด็กเก็บแบบลับๆอีกหลายคน และก็เพราะเหตุนี้เอง ทำให้พ่อของผมท่านไม่ค่อยได้อยู่บ้าน บ้านของผมอยู่ในหมู่บ้านที่มีแต่คนรวยๆ ถึงกระนั้นก็ไม่มีแม่บ้านมาคอยดูแลแล จะมีแม่บ้านรับจ้างของหมู่บ้าน มาทำความสะอาดให้ในวันหยุด บ้านผมจึงดูเงียบสงบซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆ สภาพการแบบนี้ ผมรู้ว่าคุณแม่ท่านก็คงจะเหงาแต่ก็พูดอะไรไม่ได้ แต่มันก็มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมพอจะเข้าใจได้ว่า น่าจะเป็นสิ่งเยียวยาความรู้สึกเหงาของคุณแม่ ผมแค่คาดเดาเอาเองไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ มันเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีหญิงหน้าตาดีพอได้ อายุคงจะมากกว่าคุณแม่ของผมแต่น่าจะไม่เกินห้าสิบ แกเป็นหมอนวดที่แม่ผมเรียกมานวดที่บ้านประจำแทบทุกวันหยุด เป็นอย่างนี้มาเกือบปีแล้ว ผมเรียกแกว่าป้าอ่อน แกเป็นคนนิสัยดี ผมไม่รู้แม่ชอบที่ป้าอ่อนนวดให้ยังไงเพราะไม่เคยเห็น ผมมีหน้าที่แค่จ่ายเงินให้กับป้าอ่อนหลังจากที่แกนวดเสร็จแล้ว ซึ่งมันเป็นเงินที่มากพอสมควร เยอะกว่าค่านวดนอกสถานที่ที่หมอนวดทั่วๆไปเขาจะได้รับกัน เท่าที่ผมสังเกตดู หลังจากที่ป้าอ่อนมาถึง แกจะปิดประตูและล็อกห้องระหว่างที่นวดตัวให้คุณแม่ ผมคิดว่าจะต้องมีอะไรแปลกๆอย่างแน่นอน ผมรู้ถึงฝีมือป้าอ่อนว่าเป็นหมอนวดมือดี แกเคยจับเส้นให้ผมอยู่สองสามครั้ง ตอนที่ผมปวดน่องขาหลังจากเตะฟุตบอล ป้าอ่อนเข้าออกที่บ้านผมมาเกือบปี หลังๆผมจะให้เงินแกเพิ่มนอกเหนือจากที่แม่จะจ่ายให้ เพื่อความสนิทจะได้มากขึ้น จนผมได้ถามกับป้าอ่อนว่า ทำไมถึงต้องปิดห้องล็อกประจำ ป้านวดแม่ยังไงแม่ถึงได้ติดใจ แกก็บอก นวดตัวแบบนวดน้ำมัน คุณนายต้องเปลือยไม่สวมเสื้อผ้าจึงต้องปิดห้อง แล้วป้านวดอย่างเดียวเหรอ เพราะผมเห็นว่าเงินที่แม่ให้ผมจ่ายนั้น มันสูงกว่าปกติเท่าที่ควร แกก็ได้แต่อมยิ้มอายๆแล้วบอกว่ามันเป็นเรื่องของผู้หญิง ผมถามต่ออีก เรื่องของผู้หญิงยังไงผมอยากรู้ ป้าออนนิ่งคิดครู่หนึ่งแล้วบอก วันนี้เดี๋ยวป้าจะไม่ล็อกประตู ให้ผมแอบดูเองก็แล้วกันแต่ห้ามบอกใคร ผมรับปากทันที หลังจากป้าออนเข้าห้องไปนวดให้คุณแม่ได้ครู่หนึ่ง ผมก็เข้าทำการแอบดูตามที่นัดหมาย ผมเห็นแม่นอนคว่ำบนเตียงสปา เสื้อผ้าไม่ใส่สักชิ้นมีเพียงผ้าสีขาวบางๆปิดไว้ที่ช่วงบั้นท้ายและหน้าอกด้านหน้า แผ่นหลังของคุณแม่ขาวเนียนมาก หัวใจของผมเต้นแรงแบบไม่เคยเป็นมาก่อน ป้าออนเทน้ำมันลงบนฝ่ามือตัวเองจนล้นมือไหลลงบนแผ่นหลังของคุณแม่ แกละเลงน้ำมันจนทั่วบนตัวและพูดคุยกับแม่ผมเป็นระยะระยะ แล้วอยู่ๆป้าออนก็เปิดผ้าปิดก้นของคุณแม่ออก ทำเอาหัวใจผมแทบวาย แกลูบไล้บีบนวดก้นของคุณแม่แล้วพูดถาม คุณนายจะเอายังไงต่อคะ คุณแม่บอก ก็ทำอย่างที่เคยเคยทำไง ภาพเหตุการณ์ระหว่างนี้ ผมไม่สามารถบรรยายออกมาให้ทุกท่านฟังได้ เอาเป็นว่าคุณแม่ของผม ท่านส่งเสียงครางในลำคอฮึมๆอย่างพอใจ ในสิ่งที่ป้าออนทำและจัดให้ และจู่ๆป้าออน ก็พูดถามคุณแม่ในขณะที่มือกำลังปฏิบัติกิจ และเหมือนป้าออนอยากจะให้ผมได้ยิน ในเมื่อคุณผู้ชายเจ้าชู้ไม่ยอมทำการบ้านมั่วแต่เด็กๆ คุณนายไม่ลองหาผู้ชายอื่นดูบ้างหรือคะ ฉันบอกแล้วไงอยากอยู่เหมือนกัน เห็นมีแต่พวกคอยจะเข้ามาหลอกลวงหาผลประโยชน์ซะมากกว่า ยิ่งถ้ามาแบล็กเมย์ฉันนะ ฉันสวยแน่ๆ ที่ออนทำก็ดีอยู่แล้วนี่ ไม่นานเท่าไรนักต่อจากนั้น คุณแม่ผมท่านพลิกตัวนอนหงาย อนิจจาหัวใจผมหยุดเต้นแทบจะทันที สมองไม่สามารถประมวลภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าให้ออกมาเป็นคำพูดได้ เสียงที่หูผมได้ยินและพอที่จะจำได้คือ เสียงป้าออนที่ถามว่าคุณแม่ว่าเป็นไงบ้างคะคุณนาย กับเสียงของคุณแม่ที่ออกจะดูสั่นๆคล้ายคนอ่อนแรงว่า ดีดีดีมากออน อย่างนั้นแหละตรงนั้นแหละ เยี่ยมสุดยอดไปเลย ผมใช้เวลากับการดูป้าอ่อนนวดน้ำมันให้คุณแม่แบบสุดพิเศษอยู่นาน จนผมทนไม่ไหวต้องไปเข้าห้องน้ำเพราะปวดเยี่ยวอย่างหนัก กว่าที่ป้าออนจะเสร็จภารกิจนวดน้ำมันกับคุณแม่ก็ใช้เวลานานอยู่ระยะหนึ่ง ผมนั่งรอจ่ายเงินแกที่ห้องรับแขก ป้าออนอมยิ้มมองซ้ายมองขวาพร้อมกับถามผม ได้เห็นหมดทุกอย่างแล้วใช่ไหม ผมบอกใช่ นี่มันอะไรกันครับนี่เป็นแบบนี้มานานหรือยัง ก็คุณท่านไม่สนใจคุณนาย เล่นมีอีหนูทั่วไปหมด ป้ามานวดให้คุณนายและช่วยเสริมความสุขจากสิ่งที่ขาดหายไปบ้างก็เท่านั้น แต่ป้าเป็นผู้หญิงทำได้ก็แค่เท่าที่เห็นนั่นแหละ ได้ยินคุณนายพูดกับป้าไหม อยากหาผู้ชายมาแก้ขัดแต่ก็กลัวจะมีปัญหา ผมพยักหน้าทำความเข้าใจไม่พูดอะไรต่ออีก จ่ายค่าแรงให้กับป้าอ่อนและมีเงินพิเศษ เพิ่มให้อีกมากกว่าทุกครั้งด้วย อาทิตย์ถัดมาตอนสายๆ ป้าอ่อนแกก็มานวดให้คุณแม่ผมอีก คงจะเหมือนเดิมที่ป้าแกมาทำเป็นประจำ แต่คราวนี้ป้าอ่อนเข้ามาคุยกับผมพร้อมเล่าให้ฟังว่า ป้าแกจะมานวดให้คุณแม่ผมเป็นครั้งสุดท้าย เพราะต้องย้ายไปอยู่กับลูกสาวที่ต่างประเทศ แต่ก่อนไปแกจะสอนวิชานวดให้กับผม มันใช้เวลาเรียนไม่มากแค่สองสามวันก็เป็น เพราะการนวดในแบบที่ป้าอ่อนนวดให้กับคุณแม่นั้น ไม่ได้ยากหรือซับซ้อนอะไรมากนัก และถ้าหากผมสนใจที่จะเรียน ป้าออนแกจะช่วยพูดกับคุณแม่ของผมให้ว่า ตัวผมเองสามารถนวดแทนป้าออนได้อย่างแน่นอน ผมก็รู้สึกอึ้งๆปนงงๆกับข้อเสนอของป้าอยู่เหมือนกัน แต่ก็ได้ตอบตกลงแกไปว่า สนใจอยากที่จะเรียนนวด โดยไม่ได้คิดหวังว่า จะไปนวดน้ำมันแทนป้าออนแต่อย่างใดเลยจริงๆ สาบานได้ วันนี้ป้าออนใช้เวลานวดน้ำมันกับคุณแม่นานมากกว่าเดิมเป็นสองเท่า ผมเข้าใจว่าป้าออนคงได้สั่งลากับคุณแม่ของผม ในเรื่องที่จะมาทำการนวดให้แม่ผมเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากที่ป้าออนออกมาจากห้อง ผมส่งมอบเงินค่าแรงพร้อมทิปพิเศษเหมือนทุกครั้งที่เคยให้ ป้าแกยิ้มให้กับผมแล้วบอกว่า ป้าคุยกับคุณนายแล้ว ไม่มีปัญหาเรื่องที่ป้าจะไปอยู่กับลูกสาวที่เมืองนอก ถึงป้าจะไม่อยู่ก็มีคนมานวดแทน ผมรีบถามกลับทันที ป้าคุยอะไรกับแม่ และคุยยังไง แกบอกคุยกันแบบผู้หญิงผู้หญิง ผมไม่อยากเซ้าซี้ถามไปมากกว่านี้ เพราะดูท่าแล้วป้าแกคงไม่อยากพูดอะไรมาก หลังจากป้าออนกลับไปแล้ว ผมกลับขึ้นไปนอนบนห้องส่วนตัวของผม ส่วนคุณแม่ผมก็เก็บตัวอยู่แต่ในห้องตัวเอง ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว อีกสองสามวันข้างหน้า ป้าออนจะต้องมาที่บ้านผมอีก เพื่อที่จะสอนวิชานวดน้ำมันให้กับผม ถึงตอนนั้นผมค่อยถามป้าแกก็ได้ ว่าคุยอะไรกับคุณแม่ของผมบ้าง ท่านถึงไม่จ้างคนอื่นมานวด แต่กลับให้ป้าออนมาสอน ผมได้รู้จักวิธีการนวดแบบพิเศษนั้นแทน